ดัง
อื
เออ
ม
ๆ ผมก็เลย
ไปฝากไปบอกพี่ดัมมี่ด้วย
ผมก็เลยโมโหบอก นะ เดี๋ยวมึงลอกกูบ่อยๆนะ
นี่เอาแล้ว
เดี๋ยวกูมีน้ำโหนะ เดี๋ยวกูจะกดตัวซีมึงให้ให้มึงกระเด้งกระนอนเลย
เฮ้
อ๋อเขาเปิดคลิปให้เราได้ยินเสียงด้วยเห
ย
อ่ามันเจตนาเปิดคลิปผมได้ดัง
รอ
ๆ อ่ะ
เออ
เพิ่งก๊อปปี้ผมไปอ่ะ
อืม
อ่า
เออ
นะโอ้มึงต้องการให้กูสนใจมึงใช่ไหมเดี๋ยว
อ่า
มีการงอนกัน
ก่อน
แล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้ทักเลยบอก
ไม่ใช่
ไม่เพิ่นก็บ่ได้ทักทนาย
แล้ว พอผมอยู่ตรงสามแยกเสร็จ ผมขับรถออกแม่งกลับโรงแรมนอนเลย ไม่ไม่ไม่เรียกมันเลยไม่สนใจู
เอา บ เจ้ากระใจดำเนาะ
นะ
เห็นเพื่อนงอนก็
มันต้องดัดนิสัยมันบ้าง
เอาก็คนโกรธกัน
มันโกรธเลย
บอกโกรธจริงอ่ะ
ทิ้งผมรอเกับชั่วโมงหนึ่งแล้วตัวเองไปเดินเล่นโรบินสันอ่ะมันโมโหนะ
ก็เพื่อนกันเขาก็โกรธกันเขาก็งอนแบบนี้แหละแม
โอ่
เนาะ
ป้าจำลองมันน่าโมโหนะ
้
มาผูก
ห้าเจ็ดเลยวีดัมมี่มันเจ็ด
เอายางมาช่วยผูกอะ
เนาะอ้อเนาะ
พี่ลุงลุงพี่เจมมี่ผมว่าองค์ปู่นี่จะยิ่งแก่งขึ้นทุกวันนะเพราะปูนมันยิ่งโดนอย่างนี้บ่อยๆมันแก่งนะ
โดนผลโดนลม
มันเริ่มแข็งทุกทุกวันแล้วเนี่ยแก่งขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
แมน แล้วสิบสี่แล้วนั่นน่ะทนาย
ฮะ
เพิ่นขับมาเข้าฝันยายสิบสี่
สิบสี่
เขาบอกว่าบ่เอาดอก
โอ้
จริงป่ะ
ยายบอกว่าบ่เอาดอกยายบ่บ่เล่น แล้วก็เลยไปไปเลย
คน คนไม่เล่นมันมักจะออก
จักแล้วก็อีหลีได้บ่ได้ขี้ตัว
ยายก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็ให้เพื่อนซื้อ
นี่บอกทนายนะ
เออ
ให้ทนายสมเกียรติพูด
เออชิด ไอ YouTube พี่มันขึ้นบอกว่า มันบอกว่าให้เราอะไรวะ มันขึ้นขั้นตอนซ้ำซ้อนขั้นสองอะไรคืออะไรวะ
ไหน
มันบอกว่าต้องกดอะไรสองชั้นอะไรวะพี่
อ๋อ ล็อกสองชั้นไงพี่
YouTube มันคืออะไรวะ
รายงาน
แต่ว่าอีเมล รหัสผ่านก็คืออีเมลเหรอ
มันล็อก ใช่
ล็อกเมล ต้องให้เมียทำ
มันล็อกเรามันล็อกสองชั้น มันให้เราทำล็อกสองชั้น
โอ้เดี๋ยวจะโทรบอกเมียก่อน
มันให้เราทำล็อกสองชั้น
เพราะว่าผมไม่รู้รหัสเนี่ย รหัสอยู่ที่เมียหมดไง
อืม มันต้องใช้รหัสอีเมลใช้อะไรโน้ตแต่ทั้งหมดอ่ะ
โอ้ตายแล้วเหรอ
มันเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับช่องพี่อ่ะ
ก็คือคล้ายๆว่าให้เราไปเฮ็ดอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
นี่ มึงจะไปไหน มึงนับมึงคิดนามมึงคิดนามสกุล่อิ่มล้าป่ะเนี่ย
นั่งคุยอยู่นี
กิมลาครับผม
แม่งชิดไม่ปากแปร
กินแล้วไปแล้วครับ
แจ้ว
อ่า
พี่ส่งรูปไปจะช่วยปริ้นออกมาให้หมดเลยนะ อย่างละใบ
อืม
เนาะอย่างละใบแล้วก็
น้องพลอย
YouTube Studio เนี่ยมันขึ้นว่าต้องทำล็อกสองชั้นอะไรก็ไม่รู้จะเข้าไปดูให้หน่อยสิ
เขาบอกว่า
ทำให้หน่อยเลย
ถ้าไม่งั้นนั่งดีๆ
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้พลอยหน้าแดงยังวะ
เข้า มันเข้ามาที่ไหนอ่ะ
น้องพลอยนั่งดีๆ
เข้ามาใน message พี่ใช่ไหม งั้นเต็มเอากระดาษปากกาจดเลย
น้องพลอยป้าตัดผมให้ไหม
เน่ ชิดกางเกงนี่อยากได้ไหมเยอะแยะ
ผมหน้าม้าเอาที่
จริงอะ
ใส่สบายแม่
ป้าตัดผมหน้าม้าให้ไหม
โอ้มันคือผู้เฒ่าโพด
งั้นเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงค่อยโทรมา
มาตัดผมกันนะเดี๋ยวพี่จะไปนั่งรอนะ
ผู้สาวตรงไหน
คือพวกเรายังเจ้ามันต้องใส่กางเกงยีนฮัดฮัด
โอ้ยอย่างนี้สบาย
ตัดต้องตัดเดี๋ยวตาบอด
อ่
หำหายใจไม่ออก
ก็ช่วงนี้ถือว่าอากาศกกอกดีนะ
อ่า
กินบ่
ครับ ไม่ร้อนมาก
อ่ะ
มันหัดไหลหำหายใจบ่ออกแน่
อ้าวไหนสบู่อะไรสสบู่
ผิดแล้วกู
สบู่ฮะ
สบู่วัดดะ
สบู่ อยากรู้ว่าไอชิด
เอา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 ไปก่อนเดี๋ยวฮะเดี๋ยวก็
สบู่อะไร
เอาเปิดดูเลยท่านทนายแล้วดมดูด้วย
มันคืออะไรครับวัดดาอะไรวัสดา
ค่ะเอาวัสวัสดะค่ะ
วัสดะ โปรโมทพี่ดิว
ใช้แล้วหน้าใส
ชื่อมันอิสลาม
ใช้ใช้แล้วหน้าจะค่ะ
วัสดะ
วัสดะ
สดะ
ค่ะวอมกาสอเสือดอเด็กสระอะ
หลัก หลักสูตรอิสลามเหรอเป็นเป็นสมสูตรอิสลามหรือเปล่าครับ
ผสมไข่มุกดำค่ะ
เฮ้ย
เรื่องจริงค่ะ
อ่ะเปิดเบิงเปิดเบิงเปิดเบิงเลย
ชิดซื้อมาแล้วเหรอ
นี่พี่ดัมมี่ก็ใช้
ให้ฟรีครับของฟรีของฟรี ของฟรี
เดี๋ยวไม่ไม่ให้ท่านทนายไป
พี่ดัมมี่ก็ใช้
เดี๋ยวเอาให้คุณคุณ
ทนายก็ขายด้วยก็ได้ค่าคอม
เออ
เหรอ
ค่ะ
จ้า
ก้อนเท่าไหร่
ก้อนละสิบบาท
ก้อนละร้อยเก้าสิบ
อะอะ
ไม่ก็
ก้อนละร้อยสิบ
ก้อนเท่าไหร่ก้อนเท่าไหร่
ขอนให้ยาขายให้
บาท
ไม่ก้อนเท่าไหร่
เดี๋ยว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 พี่ติว
ก้อนละสิบบาท
ไม่ใช่
เฮ้ยก้อน
ร้อยห้าสิบ
ก้อนก้อน
ละร้อยเก้าสิบ
ไอ้ที่ผมถามพี่ผมตกใจบอ้กก้อนละสิบบาทพูเฮ้ย
โอ เออ ก้อนละร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
จะใช้ดีไหมเนี่ยก้อนละสิบบาท
ได้ค่าคอม
ให้ชิดใช้ก่อน
ร้อยเก้า
ทนายคุณนะ
อ๋อ
ได้ค่าคอมก้อนเท่าไหร่
เออเฮ้ยมันทำแล้วสวยเลยเว้ย
ร้อยเก้าสิบ
ดมดูก่อนทนาย
พี่ยายละ
เออเหมือนไข่มุกดำเลยเว้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ร้อยเก้าสิบ
เออเว้ยหน้าเข้าท่าเว้ย
เขาท่าได้ไงนายชิดใช้อยู่แล้วเขา
เดือน
อันนี้
คุณ
เดือน
อันนี้ใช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 ้ถูน้ำไม่ใช่กินนะไม่
โอเคล้างหน้าค่ะล้างหน้า
ล้างหน้าค่ะนกอ้อเขาก็ใช้
แล้วมันมีโบชัวอะไรไหม
มี
ค่ะ
หมายถึงว่าโบชัว
ค่ะมีมีมี
มีหมดเลย
โอเค น่าสนใจครับ
ดอกอ้อก็ใช้อยู่นี่ดอกอ้อใช้อยู่ใช้
อ๋อเหรอ น่าสนใจ
บอกก็เลยสั่งจากทนายสมเกียรติจบเลยค่ะ
ใช้เบิด ชิดเดี๋ยวแม่เอามาให้ให้ทนายไปเลยก้อนนี้
วัสดะ คือชื่อมันเห็นเหมือนเหมือนมุสลิมนิดนึง
อ่านอ่านเลยอ่านอ่าน
วัสดะนะ
ให้ท่านไปเลย
โอ้ถ้าให้ทนายไปขายนี่โอ้ปังเลย
อืม โอ้ยชุดยอดเลยเจ้านะ
อืมเพราะว่ามันอ่ะถามน้องอ้อ น้องอ้อมาบอกหน่อยสิลูกน้องอ้อหน้าเป็นไงใช้แล้วอ่ะ
อุ้ยไข่มุกดำเหรอใช้คำว่าไข่มุกดำเหรอ
โอ้ย
วัสดะแปลว่าไข่มุกดำเหรอ
จ้า
ใช่
โอ้
อ๋อเดี๋ยวค่อย
งั้นต่อไปพี่
วัสดาแปลว่า
ล้างอันนั้นนะอ๋อ
วัสดาแปลว่าร่ำรวยนะ
ขอร่ำรวย
อ๋อ
เอ้า
เดี๋ยวค่อยล้างค่ะ
สวัสดีครับพี่
น้องอ้อเดี๋ยวค่อยล้างลูก
เอา
อะไร
เอา
อะไรพาพี่มาถึงเนี่ย
ถ่ายได้ ถ่ายได้ไหมครับ
ฮะ
ถ่าย
น้องพลอย
ผมมาทำบุญ
ฮะ
เอาจานไปนั้นไปให้ให้พี่
นครพนม
ฮะ
โอไป
ก็เลย
ถ่ายได้ไหมถามนี่
นั่นเลยลูก
ถ่ายกิจอำเภอดอนหลวงก็
ยายลอง
เหรอ
เลยแวะมาเที่ยว
ยายลอง
เดี๋ยวป้าไปล้างเองก็ได้
เฉย
ถ่ายได้ไหมทนายได้
พี่รักครับ
ใครอะ
เหมือนกันนั่นน่ะ
พี่ครับพี่ทนายครับพี่
ทนาย
ถ่ายได้ไหมครับ
ทนาย
ครับ มีใครมานะครับ
ถ่ายได้ไหมคะ
พี่ทนายมาเยี่ยมครับ
ได้ได้ได้
นะ
อื
ก็ตกใจเลยเดิน
ม
ทนายอะไรนะลืมชื่อแล้ว
มาเอ้า
ทนายอีหยังหึ
เอา
บอบจัก
ลืมชื่อแล้ว
นี่
เพิ่นนะ
พี่บอกก็ดี
ลืมละ
ทนายเกิดผลครับ
โอ้
โอ้
อ่า
ยแมนแมนแมน
ยอันเสียงหล่อๆเนี่ยจำได้เลย
อันนี้มาเดี๋ยวมีนัยยะนะ
แมน
เดี๋ยวก็หาว่ามันเป็น
เอา
แมน
ทนายแถวนี้แล้วเปล่านะ
ไม่ไม่ใช่นะมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
บ่แมน มาเที่ยวเนาะ
มาเที่ยวนะมาเที่ยว
ทนายมาเที่ยวเหรอครับผม
ทนายเกิด
พอดีมาทำบุญเดินสายทำบุญแล้วก็
โอ้
อ้าวถ่ายพื้นที่
เฮ้ย เอาด้วยดิ
โหตัวจริงแบบหล่อเลย
พี่อย่าเพิ่งไปเนี่ยอย่าเพิ่งเนี่ยเดี๋ยว
นั่น
โหตัว
โอ
นั่นนั่น
จริง
้ยตายแล้ว
นั่นโอ้ย
ขอโทษค่ะคุณทนายคะ
มองไปเอ้า พี่เกิดผลดีกว่ามาทำไม
คือรอเถอะ
เออหล่อนะ ตัวจริงแบบ
ขอขอ เดี๋ยวจะแจกสบู่ให้แต่ว่าสบู่บ่ได้เอามา
เป็นไงบ้างครับพี่ที่ข้างล่างเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ดูเดือดไหมข้างล่างเดือดไหมพี่งานก็ดี
เออมันเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะเพราะว่าหลังจากเลื่อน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 ไง
เหรอ อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์นี่ท้ายผมปวดหัวมากเลย
ฮะ
ผมไม่เก่งอิเล็กทรอนิกส์พี่
เออผมก็พอกันเลยแหละ
ไต่สวนทางออนไลน์อะไรผมปวดหัว
คุยคุยกันเรื่องอย่างนี้
คุยกันเรื่องทนาย
มากเลย
ครับ
คุยกันเรื่องทนาย
ตอนตอนนี้มันคดีเริ่มแบบที่เลื่อนๆมาก็มาช่วงตุลาพฤศจิกา
คดีเนี่ยผมผมทีแรกเขาบอกเจอิเล็กทรอนิกส์ผมค้าน ผมบอกว่าผมแบบไม่ได้ครับท่าน คือมันควรจะเป็นต่อหน้ากันเลยอ่ะ
อืมอืมอืมก็อยู่ที่ความพร้อมมาแหละ
เจอเจอพี่ทนายเกิดผลแอบ
โอ้จะไลฟ์ใช่ไหมครับ
นั่นแล้วเราถลายทำไมเนี่ย
เอาเอาเอา ผมใช่ว่าพี่พี่ทนายเกิดผลหลงมา
ไหลเลย
จะลงมา
คลิปนะคลิปนะ
ลงมา
พี่ทนายเกิดผลหลง
เออก็ไกล
คลิปคลิป
หลง
คลิป
เหมือนกันนะ
คลิปคลิปอย่าไหลดิ
คลิปคลิปคลิปอย่าไลฟ์เลย ไลฟ์ไม่มีใครดูพวกผมนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มีใครดูพวกผมนะ
เอาคลิปเลยทนาย
ทำไมพวกคุณมาละเมิด
เอาคลิปเอาคลิป
ทำไมพวกคุณมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผม
ไม่ได้ละเมิดบังคับ
บังคับครับไม่ได้ละเมิดนะครับ
บังคับเลยอ๋อให้จัดการเลยอ๋อ
รถไฟชิดอะนะ
มากับใครพี่มากับใคร
มากับ
ครอบครัวเหรอโอ้
แฟนกับครอบครัว
อ๋อแฟน
แม่ครอบครัว
ทนาย
โอ
นะครับ
จุมมา
้ยทำไมเกิดผลนะครับโอ้
แม่นอยู่บ่
ขอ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 
สุดยอด
วิ
หน่อยนะ
ไม่ได้โอ้โหดู
พี่จะทักผมก่อนเด้อ
โอ้ย
อืมขอหน่อย
เออเอาเลย
โอ้ย
นะขอหลายๆรถ
ติดเหลืองเนี่ย
ถ่ายสองนาทีลงเลยพ่อ
เออติด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลง
พ่อซิ
เออ
ถ่ายสองนาทีลง
มีการสองนาทีลงด้วย
ติดติดติดเหลืองเลยแม่
อ่าเดี๋ยวผมจะเป็นพิธีกรถามพี่เขาให้ อ่า
อ่า
เออ
อ่าชิดถือกันหนึ่ง
นั่นเอาแล้ว
ครับผมไปทางนู้น
อ่า
เฮ้ยไอ้บ้ามึงเอาดีๆนะ
แล้วพี่กลับกล้องก่อนเดี๋ยวกลับ
เอาถามเลยครับถามเลยครับถามเลย
อาถามเลย
กล้องก่อน
อ้าว
เดี๋ยวหนูไปเอานี่มาให้
เอาคากล้องมาให้ไป
อย่ามาแกล้งกูดิ
โอ้มีแต่คุณ
นี่อะไรเนาะเนี่ย
มีมีแต่คนอันซูมกล้องใส่
คือพี่มากี่ครั้งแล้วที่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เคยมา เคยมาครั้งหนึ่งแต่มากุกกุกตุมาที่รีสอร์ทที่
พี่เห็นองค์ปู่
อืม
กกตูม
อ๋อ
แต่
อืม
ให้ถ่ายทนายไม่ได้ถ่าย
ว่าไม่ได้มาที่นี่ ไม่
อ่า
อยู่
ได้มาที่นี่
อันนี้ก็ได้
พี่เห็นไหมองค์ปู่พี่ดูดิอยู่ริมถนนนะ
สวย สวยงาม สวยงาม
เขตป่าสงวนครับ
ครับ
พี่ครับสองงานนี้เขตป่าสงวนนะครับ
ครับ
อ่า
แห่งชาติ
ครับ
แห่งชาติดีนะครับ
ชาติไหนไม่รู้
ครับ
ทุกท่านครับวันนี้พอดีพี่เขาหลงทางมา
ลงทางมา
ครับ
แต่ว่ามากับครอบครัวพี่เกิดผล
โอ้ลงมาไกลเลย ครับ
โอ้โหเห็นแต่ไหนนะ
ผมนั่งอยู่ดีๆ ตกใจเขาเดินเข้ามา เฮ้ย ผู้ชายคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ ก็เลยเอ้าพี่เกิดผล ก็เลยขอทำคลิปสักหนึ่งคลิป เพราะว่าพี่ๆยูทูบเบอร์เขาเหงาๆกันอยู่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วไปไหนต่อครับ
ก็จะกลับกรุงเทพแล้วครับ
เฮ้ยกลับเลยเหรอ
โอ้โห
คือมา
โอ้ผมมาหลายวันแล้ว ผมมาหลายวันแล้ว
ออกมาหลายวัน
พอดีพอดีกำลังจะกลับ ผมมาจากธาตุพนมมาทำบุญแถวธาตุพนม
อืม เออ
กำลังจะกลับก็เลย
แหมนึกว่าจะมาร่วมกฐินลุงพลเก้าวัด
อืม
นะ
ไม่ทราบไม่ไม่มีข่าวไม่มีข่าวไม่ไม่ได้ตามข่าวก็
เหรอ เออ
พอดีมาพื้นที่เขตดงหลวง
เออ
อ้าว
โอ้
เข้าเขตดงหลวงไหนๆก็มาแล้วก็เลยแวะมาหน่อย
อ่า อ้าวก็
มาดู
โอ้
นี่มาแบบซุ่มเงียบมากนะ
ซะหน่อยเนาะ
ซุ่มเงียบเนาะ
นี่ถ้าไม่เดินมาทักนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่เกิดผลเดินมานะทุกท่าน
มาเบิ่งซะหน่อยเนาะ
ผมก็ไม่รู้
นี่เรื่องจริงเลยนะ
เห็นแล้วตัวจริงเสียงจริง
งงเลยนะ
ครับ
เออ ดีใจจัง ก็อยากให้พี่ได้มาเห็นสภาพพื้นที่จริงว่า เนี่ยท่านท่านดูเถอะครับ มันเป็นอย่างเนี้ยและนี่คือความที่มันเกิดขึ้นเมื่อก่อนก็ไม่มีอย่างนี้หรอก
เมื่อก่อนเป็นป่า
ร้านรวงก็เกิดขึ้นคล้ายๆว่าเป็น
มันก็บ้านนอกอ่ะแต่เป็นชนบทชนบทเป็นเป็นเป็นบ้านบ้านต่างจังหวัด
ใคร อ่า อ่า แต่พี่รู้ไหมโรงละครกกอกนี่มันวุ่นวายเหลือเกิน
จ้ะ
อืม
หัวเราะ
ไม่พูดถึงเมื่อก่อนนะน่าจะเป็นพ่อขี่รถเข้าไปดูถึงข้างในแล้ว
เออ มันเหมือนทางผ่านนะพี่
เออมัน
มีทางผ่าน
โอ้แต่ต้องตั้งมันไม่ใช่ทางผ่านหรอก มันต้องตั้งใจมาจริงๆนะอืมไม่งั้นก็ไม่ไม่มีทาง
ตั้งใจมา
ไม่ถึง
มาได้หรอกเพราะว่าไกล
นะ
ขอ
อืม
ถือว่าไกลถือว่าเข้ามา
จบคลิปแค่นี้นะคะอย่า
แม้จริงๆลุงพลถ้าอยู่นะ
ในป่าใน
ลืมกดไลค์กดแชร์
ออกมาหน่อยก็ไม่เร็วนะ
กด subscribe ให้ด้วยค่ะ
มาทักทายพี่มาหน่อยไม่เร็วนะเออ